บอกมันเตรียมตัวตายนะไอ้เหี้ย
มึงมาเตรียมตัวตายมึงยืนรออ่ะ
ว้าวแม่งแน่ ไอ้เหี้ยเอาแม่งดิสัตว์บูเนี่ยมึงกลัวมันปะน้องเหี้ยแล้วกลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่งอะ แตกไอ้เหี้ย
สวยแตก
มาแจไอ้สัตว์
มาดิ
มาดิตายตายมันตายไอ้เหี้ยกูจะตายไอ้สัตว์ใส่เกาะก่อนไอ้เหี้ย อุ้ยแม่งเยอะจริง โง่ไอ้เหี้ยแตก แตกไอ้เหี้ย แตกไอ้เหี้ยจอกไอ้สัตว์สวัสดีครับผมดนไดมอนเฮดนะครับตอนนี้ผม stream อยู่ที่เพจดนเลบานอนนะครับผมก็ search ตามนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทางบ้านชาวประชาชนชาวประชาชื่นชาวอินชาวแบบบูกนกเฮียอะไรกันมาเถอะครับนะครับก็วันนี้นะครับอยู่ในเซิร์ฟเด็กช่างนะครับผมนี่มันก็เป็นเซิร์ฟแบบเซิร์ฟเด็กช่างเลยนะครับผม scoreboard ก็คือเป็นอย่างนี้เลยอ้าว
สวัสดีครับคุณดุล
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับเนี่ยเราอะ
จะดอหำใหญ่
อะไรนะมึงชื่ออะไรนะ
ดอดอหำใหญ่
แล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ยน้อง
เพื่อนทิ้ง
อ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนทิ้งแล้วเพื่อนเอาดีเพื่อนไปไหนหมดอุ้ยเอ็งมีมีดด้วยเหรอเนี่ยน่ากลัวแล้วเอ็งไม่ใส่ชุดโรงเรียนอ่ะน้องอันนี้เป็นชุดแก๊งเหรอเนี่ยโอเคเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงก็นี้เซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟแนวเด็กช่างนะครับผมก็นี่นะครับมี shop มีอะไรนะครับมียงมียานะครับแล้วก็มีเกราะด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวกูใส่เกราะให้ดู นะครับนี่นะครับมันก็จะเหมือนเกราะก็จะเหมือนเพิ่มเลือดในตัวเราไปด้วยนะครับในหมวดของ craft นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของ craft ก่อน นะครับของ craft นะครับก็บัตรปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ถึงปีห้าเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับอาวุธปีหนึ่งนะครับก็จะมีเป็นค้อนกับประแจนะครับเป็นแบบพวกเด็กชั้นเริ่มต้นนะครับอาวุธปีสองนี่ก็แบบเริ่มถือไม้ถือมีดนะครับผมถือพวก
สนับสนับโชว์
ผมหาช็อปไม่เจอสิ
ไม้พูไม้เบสไม้กอล์ฟ นะครับผมแล้วก็ปีสามเป็นสนับกับมีดนะครับปากฉลามนะครับแล้วก็เป็นปี
ฮะ ของตัวเยอะเนี่ย
มาสิบหน้า
สี่เป็นมาเชเต้กับเอ่อมีดมีด เอ็ม ไนน์ นะครับแล้วก็อาวุธปีห้าเป็น switchblade กับเอ่อ
แล้วผม
ปืนยิงล้มนะครับ
ที่จริงอะผมอยู่อินแล้วผมเปลี่ยนโรงเรียนมานี่ค่ะแอดท็อป
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครแบบขี้เกียจฟาร์มนะครับก็ของฟาร์มมันไม่ได้ใช้ฟาร์มเยอะหรอกแต่ถ้าใครขี้เกียจฟาร์มนะครับก็จะมีกล่องแลกอาวุธนะครับเป็นแบบผมผมใช้เป็นกล่องแลกอาวุธนะ นี่นะครับก็จะใช้เป็นหมวดกล่องแลกอาวุธก็อาวุธปีหนึ่งก็จะใช้หนึ่งกล่องเอาส่วนอาวุธปีสองก็ใช้ประมาณห้ากล่องครับผมแต่ว่ามันยังไม่มีอาวุธปีสามให้แลกนะครับผมก็นี่นะครับกฎของใช้นะครับก็จะมียามีอะไร craft ได้นะครับเนี่ยไปฟาร์มของมา craft กันนะครับผมเออประมาณนี้นะครับมีเม็ดกระสุนเนี่ยก็นะครับเวลาบุกนะครับก็ประมาณสี่โมงตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงนะครับคนเล่นประมาณนี้
ไอ้นะไอ้เหมืองอ่ะบูมบูมยึดอยู่อ่ะ
อะไรนะเอ็งพูดว่าอะไรนะน้อง
บูอ่ะบูเต็มบูเต็มเหมืองเลยเมื่อกี้
ใช่เหรอเราจะไปบุกเหมืองอ่ะแล้วรอไปบุกโรงเรียนดีกว่ามั้ง
ใช่ ได้พี่ได้
ได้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 เฮ้ยใจเย็นๆนะครับนี่
ไปไหน
เค อาร์ นะครับ นี่น้องมึงดูรถกูมึงดูรถกู มึงดูรถกูนี่ไง เค อาร์
โคตรเฟี้ยวเฮ้ย เฮ้ยได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวจัด ก็เดี๋ยวเราเราเราจะรอเราจะรอบุกคนอื่นหรือว่าให้คนอื่นมาบุกเราดีวะน้อง
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ ผมไม่น่าจะเป็นใครบุกกับพี่เวลาเนี่ยเออบุกใครอย่างเดียวอ่ะ
เออลืม
เฮ้ยใช่เลยเนี่ยอันนี้บูไหมเนี่ย
อุ้ย
นี่บูกระหนกเนี่ย
โอ้ยใจเย็นฮะคุณ
ไม่ใช่
ฮัลโหล
ลุงย้าย
เด็กไหนครับเนี่ย
ใช่กระหนกใช่ปะ
ลุงย้
กับบูเออไปไปไปบอกในบ้านเนี่ยจะจะเล่นอ่ะ
พวกไหนอะไหนอะพวกไหนมันเอาอะ
ใช่อยากเล่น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 เอ้าอีเดนเพื่อน
เฮ้ยพี่โดนพี่โดนกู
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย เฮ้ยเอาพี่กูไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้องน้องน้องเอาดิเอาดิชุบกูดิเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยกูตายก่อนเลย
เล่นดิ
ไอ้เหี้ยเด็กบูแม่งมาไอ้สัตว์มึงชุบกูดิน้องเอาไอ้เหี้ย เค อาร์ กูโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนไอ้เหี้ยแต่มันมันมาไม่ให้ตู้ไม่ให้เสียงเดี๋ยวผมไปนอนโรงพยาบาลก่อนอันนี้ก็คือเป็นตัวใสนะครับแป๊บนึงน้องแป๊บนึงอันนี้นะครับมันจะเป็นตัวใสนะครับเป็นระบบป้องกัน cooldown ของเขานะครับก็คือ
เสียงอะไรอ่ะ
มึงใจเย็น ก็เราอะนะครับจะคนอื่นอะจะมองเห็นเราเป็นตัวปกตินะครับแล้วก็แต่เราอะจะมองเห็นตัวเราเองเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเป็นระบบ cooldown นะครับใครมาตีนะครับก็จะตีเราไม่ตายนะครับผมก็ถามว่าระบบดีไหมก็ดีนะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้ประมาณสองนาที
โอ้ยพี่ ฉันที่เกิดกูเก็บไปสองอ่ะตึงวะล่ะ
นะครับผม
อืม
โอเคก็จะประมาณนี้แหละนะครับระบบ cooldown ถ้าเรานอนเตียงนะครับก็ระบบ cooldown ก็จะหายไปนะครับโรงเรียนอื่นก็โรงเรียนอื่นก็สามารถตีเราได้ปกตินะครับอันนี้ก็คือที่กูตายเนี่ยกูไม่ได้อะไรนะกูจะ test ระบบ cooldown เฉย ไอ้เหี้ยบูแม่งมึงว่าโรงเรียนมันเล่นตุ๊ดไหมโรงเรียนมึงเล่นอย่างตุ๊ดเลยเหี้ยถอดช็อปมาแล้ว
โอ้ย
ใช่
มาใส่ช็อปเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้
เอาเฮ้ยมึงเล่น
เฮ้ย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 
อันนี้มันถีบกูนะเตะเตะดิเตะดิเตะดิ
หยอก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 
เอ้าเฮ้ยเอาเฮ้ย
หยอกกูเอาจริง
หยอก
เอา
ไงไอ้สัตว์กูเอาจริงไง
เอ้ย เข้าที่
ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวกูเอาแม่งเดี๋ยว
อะไรวะเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มั่วโรงเรียนนะถ้ามึงยังไม่ออกจากโรงเรียนกูนะกูเอามึงจริงๆนะไอ้สัตว์เอาแม่งเลยแล้วกันมะ
นั่นไง เอาแม่งเลย
ไม่ใช่ชอบว่ายายา
มาดิเฮ้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยแม่งเปรี้ยวไอ้สัตว์
ล่วงแล้วเรียบร้อย อืม
ถีบมันถีบมันถีบกูจากรถอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงม่วงมาถีบกูก่อนนะไอ้เด็กเหี้ย
เออสัตว์
อันนี้คือจุดอะไรจุดรับ quest เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่พี่ใช่ใช่ครับโอเค
โห
ผมทำเกือบหมดแล้วอ่ะ เอ้ยใครมีใครมีทองแดงให้ผมสิบอันปะ
ทำไม่เป็นหรอก
มี ปกติแม่งมีสองสามคนแม่งมาไม่รู้ที่ไหนยี่สิบ
ไอ้เหี้ย แล้วเรามีแค่เนี้ยนะมึงไปตามพวกที่เด็กเรียนมาดิหน้าเด็กที่มันเรียนอยู่ข้างในอ่ะไปตามมาดิ
เออ เดี๋ยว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  ผมตามให้เดี๋ยวผมตามให้
เออเดี๋ยวมึงไปตามฝั่งซ้ายเลยเดี๋ยวกูไปฝั่งขวาอ่ะมึงไปฝั่งขวาเลยกูไปฝั่งซ้าย
จัดการเองเดี๋ยวผมจัดการเอง
ฮัลโหลเด็กเรียน เด็กเนิร์ด ฮัลโหลมึงอยู่กันหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ครับ
เออไปตีดีกว่าปังไอ้เหี้ยเนี่ยเวลาบุกแล้วไปเปล่า
ไม่มีอาวุธดิ
ไม่มีอาวุธเลยไอ้เหี้ยหมัดแล้วมันอันนี้ตรงไหนอะน้อง ไปเหี้ยนานๆทีเวลาบุกไว้ไปกับพวกกูดีกว่าไปไปเล่นบูดีกว่าปะ ไปลองเปล่าไปเปล่า
เดี๋ยวผมเหมือนไว้นะพี่เดี๋ยวผมไปเรียกคนในที่ขอมาให้
เอออย่าบูทอย่าบูทแล้วมึงมึงไม่มีอาวุธเหรอ
ไม่มีผม ผมมีประแจบวกหกอ่ะ
เออเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มีประแจยังไปเลยไปดีกว่าปะเพื่อนปะ ไปตีปะปะ
ตีแล้ว
นี่ไงสัตว์เด็กเรียนไปแล้วไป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 
ไป เจอแน่
ไปไปไป
เอ้ยรถกูรถกูรถกูมันล็อกรถยังไงวะ
เฮ้ยแล้วพี่กูเว้ย
มันล็อกรถยังไงวะ
ยูยูยูกดยูกดยู
โอเคโอเคขึ้นมาขึ้นมาไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้บินขึ้นมา
ค่าบอกยี่สิบ
ตอนเนี้ยผมกำลังไปบุกไอ้เนี่ยครับไปบุกไปบุกบูนะบูเนี่ยก็มันจะมีบอกใน map เลยเห็นไหมเป็นพวกตาโลโก้อย่างนี้เลยนะครับผมเด็กบูเยอะไหมไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไอ้เหี้ยแต่มาเมื่อกี้มันมาเยอะอยู่นะ มันมาเยอะอยู่แต่ผมแบบยังไม่ได้เตรียมพร้อมเลยแม่งปาดผมเลยมึงว่าเราไหวไหมวะ
ไม่ได้
ไปดิพี่
รอรอเนี่ยเนี่ยบุกได้แล้วสามสิบแล้ว
ไม่ได้ ไม่มันโดนเหลืองมันโดนเหลือง
โดนเหลืองเรื่องอะไรวะสี่โมงสามสิบมันบุกได้เพื่อน
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่มันมันจะขึ้นเวลามันจะขึ้นเวลากลางจอเวลามันบุกอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันมันจะขึ้นเออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอขึ้นก็ได้รอขึ้น
อ๋อต้องรอเวลามันขึ้นจอเหรอ
ใช่ใช่
ก็ได้เล่นเล่นเล่นป้ายนี้ก็ได้ กูไม่ซีเรียสอยู่แล้วไอ้เหี้ยถ้ามันออกมาคือเราเล่นได้นะ กูใส่กรอกก่อนไอ้สัตว์
เหมือนจะต้องตีคนใส่ชุดนั้น
มันมันเตรียมตัวแล้วพี่มันเตรียมเตรียมตัวแล้วมันรู้อ่ะ
เฮ้ยใส่ก่อนด้วยโคตรเฟี้ยว
บอกมันเตรียมตัวตายนะไอ้เหี้ย
ลุงมันเตรียม
ว้าวแม่งแน่
เดี๋ยวแม่งจริงด้วย
ไอ้เหี้ยแต่โรงเรียนมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนั่นไงไอ้เหี้ยกิจกรรมวอลโรงเรียนมาแล้วไปดิเพื่อนรอเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเอาแม่งดิสัตว์บูเนี่ย มึงกลัวมันปะน้อง ไอ้เหี้ยแล้วกลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่งอ่ะ เอาแล้วรอเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มาดิ แตกไอ้เหี้ย
สวย
โอ้ยดาวโทษ มาดิสัตว์ไอ้เด็กบูไอ้เหี้ยนี่กูตีแม่งเลย นี่ไง นี่ไงนี่ไงเด็กบูไอ้สัตว์ โอ้ยตายตายตายมันตายมันตายมาแจไอ้สัตว์ มาดิตายตายมันตายเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยกูจะตายกูจะตายกูไปก่อนก่อน โอ้โหแม่งมันมากไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงประธานมันยิงกูไอ้เหี้ย กูไม่ได้เกิดเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโรงเรียนมันเยอะจังวะ
เก่งเหรอเก่งเหรอ
กูเก่งอะเป็นเหี้ยอะไรอะ แม่งเดือด เก่งไม่ไรสัตว์กูเก่งอะเป็นเหี้ยอะไรโอ้โหแม่งยิงกูไม่ให้ลุกเลย เออตีกันเองเออเออ พวกมึงแม่งโง่ดีว่ะไอ้เหี้ย เหม่งเหี้ยใครเขาชื่อเหม่งไว้สัตว์ โอ้ยเหี้ยกูตายเหี้ยเอ้ย เดี๋ยวเอ้ย
ผมไม่ได้
นะครับ หมอจะชุบหมอจะชุบ
ช่วยไหมเด็กแก้ว
โทษโทษผมไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้ที่ผมขับรถเหยียบอะ
เฮ้ยเอา
เอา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  เอาเฮียเรือนเฮียอะไรอะ
โอ้โหดักเกิดไปที่อ่ะ ก็แจ้งไปแม่งหรอ
ก็ชอบด้วยครับ
ฮัลโหลครับไอ ประธานประธานบูอยู่ไหมครับไอเด็กเมื่อกี้คืออะไรครับมาปาดคอผมอ่ะ
เออก็คุณตัวไม่ได้ใส่ครับ ถ้าคุณไม่เล่นคุณก็ถอดช็อปครับ
ไม่ครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเกิดครับไปเรียกมันมาดิ
แล้วเขาก็
ไอเหี้ยนั่นอ่ะ
เมื่อกี้เขาเกิดแล้วเขาก็ปาดเลย
เขาดักเกิดนะครับไปเรียกเขามาคุยหน่อยได้ไหมอ่ะ
มันมันเกิดแล้วมันก็ปาดเลยครับมันมันจะไม่มีอะไรให้ถอดช็อปแบบนั้นอ่ะ
ผมกำลังผมยังไม่ได้กดไอเมนูเปิดถอดช็อปเลยครับ
ไม่ไม่อย่างนี้มันได้เหรอผมถามหน่อย
มันมันไม่ได้นะคุณ
เมื่อกี้ใครแทงเขามานี่ดิ
มันมันเพิ่งเกิดอ่ะเมื่อกี้มันเพิ่งเกิดอ่ะผมเห็นเต็มตาสองตา
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงดูหมัดไฟไอ้เหี้ยเหมือนแบบพวกพวกไฟไหม้ไอ้เหี้ย
ดีบี
ไหนอะไอคนไหนคนไหนเขาแทงผมอะผมอยากเห็นหน้าเขาอะ
นู่นนู่นนี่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 มาตามตาม
เดี๋ยวประธานประธานประธานทำโทษเขาให้ผมดูหน่อยได้ไหมอะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยนายกคนนี้ไม่ใช่หรอนายก
ผมผมคนแทงครับผมคนแทง
เนี่ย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 
ไหนอะประธานบูคนไหนอะครับประธานบูอะ
เสียงยังเด็กเลยเฮีย
ทีมคนแทงก็เฮียไรสัตว์เฮ้ยประธานประธานมึงทำโทษไอเด็กนี่หน่อยดีเนี่ยมันแทงกูอะ
เก็บขยะสามร้อยที่กูเห็นเต็มตาสองตาไอ้สัตว์
เออมึงทำโทษมันดิ
กูเห็นเต็มตาสองตาแล้วกูเพิ่งจุบเขาขึ้นมาด้วยเปลืองของกูด้วย
เออ
มันใส่วะ
ไอ้เหี้ยถ้ากูมีมีดนะมึงตายไปแล้วไอ้เด็กเหี้ย
ใครเอาที่ชุบครับ
เดี๋ยว
ใครใคร
ไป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 ชิ้นชิ้นกลับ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 ไปไปไปกลับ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 เว้ยกลับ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 
พี่เห็นผมตัวใส่
ไอ้เหี้ยมันอย่างมึนเดินมันแทงกูไอ้สัตว์เออไปไปกลับกลับกลับ มันขึ้นทางไหนวะอ๋อขึ้นทางนี้แล้วผมไปเตรียมเซตเกาะเซตอะไรไว้บวกก่อนนะครับไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งเกาะสองตัวแม่งไม่พอเลย นะผมพลังแห่งรักเวลรักเอ้ยมันมีพลังเป็นใจคุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่าง แปลบัวนตอนเนี้ยไอ้เหี้ยโอ้โรงเรียนแม่งเหมือนพวกคุกเลยเนาะกรงสี่เหลี่ยมไอ้เหี้ยเลยดิ
ไอ้เหี้ยโรงเรียนเขาโรงเรียนเราด้วยเนี่ย
รอไอ้เหี้ยอะไรมันอยู่กันปะ ไอ้เหี้ยมันมีตัวปืนตัวหนึ่งนะบัวเฮ้ยเฮ้ยเด็กบัวเอาดิสัตว์รอเหี้ยอะไรเอาแม่งดิ เฮ้ยเฮ้ยมึงถอดจอบต่อหน้าเปล่าไอ้เด็กเหี้ย เอามันดิ ไปไหนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มึงไปไหน เฮ้ยโทษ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 เมื่อกี้ไม่ได้ลมชั่ววูบ ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันขึ้นข้างบนอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นเพื่อนอย่าไปเล่นมึงเสียนั่นน่ะ เออเออเออสวยเพื่อนสวยไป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 บุกเลยมันต่อเลยไป
ไปเลยไปเลยไป
ไปไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งมึนไอ้สัตว์เอาแม่งเลยไอ้เหี้ย
เหนื่อยเหี้ยอะไรพี่ตัวนั้นอ่ะ
เอาแม่งดิไอ้เหี้ยมึงถือวอมึงถืออาวุธก่อนเพื่อน
ไม่จริงเอาไม่จริง
มันมีปืนนะไอ้เหี้ยบัวมันยิงกูล้มเออเออเออมันโดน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  ตัวข้างในน่ะมันมันมันถอดช็อปนะอย่าให้มันถอดช็อปนะไอ้สัตว์เฮ้ยปล่อยกูดิปล่อยกูดิปล่อยกูดิเอาดิ เออเออตายตายมีมีมีในโรงเรียนเว้ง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 
เอาไม่ ข้างในดิเอาเลยพี่เอาเลยพี่
โอ้ยโทษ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  มึงเหม่อเนี่ย ฮัลโหลมึงอยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันตั้งใจเรียนว่ะปากหลามมึงมึงมึงสอนเด็กตั้งใจเรียนหน่อยดิ
ตีไปเลยตีไปเลย
เอาเลย
เอาอีโมโชกูไปเออสวยเหี้ย ไหนเอ้ยอย่าอย่าอย่าตรงนั้นตัวนั้นไม่ได้ตัวนั้นถอดช็อปไม่เอาไม่เอาไม่เอาปล่อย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 เขาถอด
บอทำได้หมด
ไอ้เหี้ยแต่เขาถอดช็อปสงสารเขาไอ้เหี้ยเขามืออยู่หรือเปล่าปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้ผมมือเขาจะตีผม
เออปล่อยแม่งไอ้เหี้ยกูสั่งปล่อย มีอีกป้าโรงเรียนมันอ่ะ ยินดีเหี้ย
ตายมาแล้วพี่
งั้นไปอินต่อดีกว่ามั้งไปอินต่อปะไปปะไปปะ
ใช้ลงทวิตเตอร์ก่อน
ปล่อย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 ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย
ฝูงซอมบี้นะพี่ไหวเหรอ
ไหวเหี้ยกูไหวไปดิ
เย็ดมาดิ ไม่ฝูงซอมบี้อ่ะ
ไปไปไปบอกบอกเพื่อนไปอินต่อบอกเพื่อนเลยมึงบอกบอกเพื่อนเลยน้อง
ฮัลโหลไปอินฮัลโหลไปอินให้หมดเลยนะไปอินเลยไปอิน
มาเลยไปไปรวมนั่งเรียนไปรวมนั่งเรียนมัน เฮ้ยเฮ้ยมันมีอีกเหรอ ก็เดี๋ยวเรานะครับเราจะไปบุกอินนะครับคนดูก็อินมันอยู่ใกล้ๆกันเลยลง เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่รถเป็นเงี้ยไอ้สัส มามาเลี้ยวขวาดิ
แรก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 
บอกให้ใช้คอมจากไอแฮปไอ้เหี้ย
นั่นดิพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยบูมาอินกูอะไรสัตว์บูแม่งมา โอ้ยเหี้ย
ไอพี่อันนี้อันโรงเรียนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูบูมันยิงเราเนี่ยบูมันยิงเราไอ้เหี้ย
พี่แสดงว่าตอนแรก
เอาของแม่งเลยปะไอ้เหี้ย บอกเพื่อนถอยมาก่อนบอกเพื่อนถอยมาก่อน
มันมาบุก
เออกูว่าอยู่โรงเรียนแม่งไม่อยู่ไอ้สัตว์แม่งมาบุกอิน
มาเอาเรา
เอาแม่งเลยปะแล้วมันจะเอาเราเราก็เอามันเหมือนกันไอ้เหี้ยเอาแม่งเลย ลงเลยน้อง ไปไปลงเอาเลยลงเอาเลย ไอ้เหี้ยมาดิไอ้สัตว์บูไอ้เหี้ยปืนมันเยอะจังวะเราไม่มีปืนมั้งเหรอเพื่อน ไอ้เหี้ยปืนแม่งเยอะปืนเอาแม่งเลยน้อง ไอ้เหี้ยกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง เหี้ยโอ้โหกูตึมเลยสัตว์มึงบูรพาแล้วสมิงเหรอไอ้เหี้ยแทงกูไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยโง่เออตีมาดิ สวยแม่งอีโมกันเองแตกเลยไอ้เหี้ย มึงมาดิเหี้ย มาหัวแตกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรกับเพื่อนกู เป็นเหี้ยอะไรกับเพื่อนกูไอ้เหี้ยกูโดนยิงเยอะวันเนี้ย กูยังไม่ตายครับไอ้สัตว์กูลุกมามึงเจอกูแน่เหี้ยกูไม่กลัวหรอกพวกมึงอ่ะเออสวยเพื่อน มึงรออีโมกูไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยแตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง มึงเหวี่ยงไม้กอล์ฟเหี้ยอะไรมึงอุ้ยเหี้ยปืนแม่งมึงบอกปืนอย่าเพิ่งยิงดิเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยปืนแม่งยิงกูไม่ให้ลุกเลย มึงไหวปะเนี่ยกูให้พวกมึงหมดนี่เลยโง่ไอ้เหี้ย มึงมันโง่ มึงมันโง่ เหี้ยจะตายสัตว์ใส่เกาะก่อนไอ้เหี้ย มึงแม่งเยอะจริง โง่ไอ้เหี้ยแตก แตกไอ้เหี้ย แตกไอ้เหี้ยจอกไอ้สัตว์ มึงมาเนี่ยกูให้หมดเลยกูให้พวกมึงหมดเลยมาเฮ้ยมึงจะโอ้โหเฮียเล่นอย่างนี้ไม่มันเลยเพื่อนโอ้โห มึงตีกูไม่ให้ลุกเลยอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยหัวแตกเลยไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้นะครับแต่ตอนนี้ไอ้เหี้ยอินมาแล้ว มึงโดนอินแน่ไอ้เหี้ยบูโดนอินซ้อนนะครับผมโอ้โหปืนแม่งยิงไม่พักเลยนะครับก็มันมากนะครับมันมากโอเคนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้ข้างล่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเจอกันนะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผมโอ้โหเหี้ยมันมากนะครับมันมากมันมาก เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆว่า
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй, как там, правда назад.